สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้ผมมีรถมาแนะนำหนึ่งคันนะครับ ปล่อยแบบถูกๆ ขายตามสภาพอุปกรณ์ด้านหน้าชิ้นเดียวนะ เอฟ ซี นะครับ คันนี้เอาไปที่ราคาเพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เป็นคูโบต้า เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ นะครับ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เน้นย้ำขายตามสภาพนะครับฟิตเครื่องให้ใหม่ ยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับนะอ่ะเดี๋ยวดูพาดูสภาพใกล้ๆรอบๆคันนะครับ ตัวนี้มีคมใบมีดเปลี่ยนมาให้นะครับอ่ะตัดราคานี้ออกนะครับ เนื่องจากว่ารถจอดนานแล้วนะครับ ก็ผันเอาคันอื่นเข้านะครับสำหรับใครที่อยากได้ไว้ไปใช้งานนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับชุด อ่าลูกหมากผมเปลี่ยนให้ใหม่เครื่องฟิตให้ใหม่นะครับอ่าเวทเป็นรุ่นฝาบาทนะครับ ไมล์ชั่วโมงการทำงานไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ท้ายมีเชื่อมหน่อยนะครับ ท้ายมีเชื่อมจุดนี้นิดนึงนะครับ มีเชื่อมแล้วก็เก็บงานให้แล้วนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ผมขายตามสภาพนะครับ ลองมาดูรถก่อนนะครับ ไม่ได้มีเก็บงานเพิ่มเติมนะครับ สนใจติดต่อสอบถามมานะครับ เดี๋ยวผมรีวิวการทำงานให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกัน ติดต่อสอบถามมาครับอ่ะ โอเคฝากไว้ด้วยนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า หนึ่ง นะครับ คูโบต้า เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ ครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับ ขายตามสภาพครับผม